เคยสงสัยกันไหมครับว่าเอิ่มศักยภาพสมองของเราจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีขีดจำกัดหรือเปล่า แล้วถ้าไอ้ข้อจำกัดที่เราเชื่อเชื่อกันอยู่เนี่ย จริง ๆ มันเป็นแค่สิ่งที่เราเรียนรู้มา แล้วเราสามารถแบบลืมมันได้ล่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้เลยครับ โดยอ้างอิงจากแนวคิดในหนังสือ Limitless ของคุณ Jim Kwik ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานของสมองตัวจริงเลย
ใช่ค่ะ เป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก ๆ เลย
ครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงเทคนิคต่างๆ เนี่ย ผมว่าเรื่องที่ทรงพลังที่สุดเลยคือเรื่องราวของคุณจิมเอง คือตอนเด็กๆ นะครับเขาประสบอุบัติเหตุที่ศีรษะ จนมีปัญหาเรื่องการเรียนรู้แบบรุนแรงเลย อ่านหนังสือไม่ได้จำอะไรก็ไม่ค่อยได้ จนคุณครูถึงกับเรียกเขาว่า เด็กชายสมองแตก หรือ the boy with the broken brain ลองนึกภาพตามสิครับว่าการถูกตีตราแบบนั้นมันมันฝังใจขนาดไหน มันทำให้เขาเชื่อสนิทใจไปเลยว่าตัวเองคงไม่มีทางเรียนรู้ได้เหมือนคนอื่นแน่ๆ
โห ฟังเรารู้สึกแย่ตามเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วเรื่องราวมันมาถึงจุดเปลี่ยนตอนที่เขาพยายามเรียนหนักมากเพื่อพิสูจน์ตัวเอง จนหมดสติไป แล้วก็ตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล พยาบาลเอาน้ำชามาให้ แล้วข้างแก้วมันมีคำพูดของไอน์สไตน์เขียนไว้นะครับ เขียนว่าไม่มีปัญหาใดที่สามารถแก้ไขได้จากระดับจิตสำนึกเดียวกับที่สร้างมันขึ้นมา
อืม
ประโยคเนี้ยมันเหมือนเป็นกุญแจที่ปลดล็อกความคิดเขาเลยนะ จากที่เคยถามตัวเองตลอดว่าทำไมฉันถึงเรียนรู้ช้าแบบนี้ เขาเปลี่ยนคำถามในหัวใหม่หมดเลย เป็นฉันจะเรียนรู้วิธีเรียนรู้ให้ดีขึ้นได้อย่างไร ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือ มันแสดงให้เห็นว่าคำถามที่เราตั้งกับตัวเองอะค่ะ มันทรงพลังกว่าคำตอบที่เราได้รับจากคนอื่นมากแค่ไหน
อ๋อ
การถูกเรียกว่าเด็กสมองแตก คือคำตอบที่คนอื่นยัดเยียดให้ แต่คำถามที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ว่า จะเรียนรู้ให้ดีขึ้นได้ยังไง มันเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ใหม่ทั้งหมดเลย เนี่ยแหละค่ะคือหัวใจของการปลดล็อกศักยภาพที่เราจะคุยกันวันนี้คือ มันไม่ได้เริ่มที่พรสวรรค์ แต่เริ่มที่การเปลี่ยนมุมมอง และตั้งคำถามที่ถูกต้องกับตัวเอง
พอได้ยินเรื่องช้างที่ถูกล่ามโซ่แล้วมันเห็นภาพเลยนะครับ คือเขาเปรียบเทียบว่าข้อจำกัดของเรามันเหมือนลูกช้างนะครับ ที่ถูกล่ามโซ่ไว้กับเสาเล็กๆ ตอนเด็กๆมันพยายามดึงยังไงก็ดึงไม่หลุด จนมันเรียนรู้ไปแล้วว่าฉันทำไม่ได้ พอโตขึ้นมาตัวใหญ่เบ้อเร่อตัวใหญ่เบ้อเริ่ม มีแรงถอนเสาได้ทั้งต้นสบายๆ มันกลับไม่ทำ
เพราะในหัวมันยังจำบทเรียนเก่าๆได้อยู่
ใช่เลยครับ ซึ่งผมว่ามันนำเรามาสู่โมเดลหลักที่ในหนังสือพูดถึงพอดีเลยใช่ไหมครับ ที่เรียกว่าโมเดลไร้ขีดจำกัดเนี่ยมันคืออะไรครับ
ถูกต้องค่ะ โมเดลไร้ขีดจำกัดหรือ The Limitless Model คือกรอบแนวคิดหลักเลย เขาบอกว่าศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของเราเนี่ยมันตั้งอยู่บน สาม เสาหลักค่ะ เสาแรกคือ mindset หรือกรอบความคิด
Mindset
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือความเชื่อที่เรามีต่อตัวเองและความเป็นไปได้ทั้งหมด หรือถ้าจะให้สั้นๆก็คือ the what คือเราเชื่อว่าอะไรที่เป็นไปได้สำหรับเราบ้าง
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ตั้งแต่แรกก็ก็จบเลย ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นเลย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือด่านแรกเลย ส่วนที่ สอง คือ motivation หรือแรงจูงใจ นี่คือเหตุผลเบื้องหลังการกระทำของเรา เป็นพลังขับเคลื่อน เป็นคำตอบของคำถามว่าทำไมหรือ the why เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เป้าหมายของเราคืออะไรกันแน่
ข้อนี้ก็น่าจะสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะต่อให้รู้วิธี แต่ถ้าไม่มีเหตุผลดีๆ ให้ลุกขึ้นมาทำมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
แน่นอนค่ะ และนั่นนำมาสู่เสาสุดท้ายคือ methods หรือวิธีการ อันนี้คือกระบวนการและเครื่องมือที่เราใช้ในการเรียนรู้และลงมือทำหรือ the how คือเราจะทำอย่างไรให้มันเกิดขึ้นจริง ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่า เวลาเรารู้สึกว่าชีวิตไปต่อไม่ได้หรือติดแหง็กอยู่กับที่เนี่ยนะ ลองเช็คดูได้เลย
ครับ
ปัญหามันมักจะมาจากหนึ่งใน สาม ข้อนี้แหละค่ะ ไม่เรื่องความคิดก็แรงจูงใจหรือไม่ก็วิธีที่เราใช้อยู่ เช่นคนที่อยากออกกำลังกายแต่ทำไม่ได้สักที ปัญหาอาจจะไม่ใช่วิธีการนะคะ คือเขารู้อยู่แล้วว่าต้องไปยิม แต่ปัญหาอาจอยู่ที่กรอบความคิดที่เชื่อลึกๆ ว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจ หรือแรงจูงใจที่ยังไม่ชัดเจนว่าอยากหุ่นดีไปเพื่ออะไรกันแน่
โห พอแยกออกมาเป็น สาม ส่วนแบบนี้แล้วมันชัดมากเลยครับทำให้เราวิเคราะห์ปัญหาของตัวเองได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ในข้อมูลก็พูดถึงอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก คือในยุคนี้ต่อให้เรามี สาม อย่างนี้ครบ ก็ยังมีศัตรูตัวฉกาจที่มองไม่เห็นคอยขวางเราอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่า สี่ อสูรร้ายดิจิทัล ฟังดูน่ากลัวมากเลยนะครับ ตัวแรกที่ว่า Digital Deluge หรือข้อมูลท่วมท้นเนี่ย มันส่งผลกับเรายังไงบ้างครับ
มันคือภาวะที่เราถูกถล่มด้วยข้อมูลข่าวสารมากเกินไปค่ะ ในแหล่งข้อมูลเปรียบเทียบไว้ชัดเจนมากว่า ข้อมูลที่เราได้รับในหนึ่งวันทุกวันนี้
ครับ
เทียบเท่ากับข้อมูลที่คนในศตวรรษที่ สิบห้า ได้รับทั้งชีวิต
โห ทั้งชีวิตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ผลกระทบโดยตรงคือสมองของเราไม่มีเวลาว่างเลย มันไม่มีเวลาได้พักเพื่อประมวลผล จัดระเบียบข้อมูล หรือเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆ ให้กลายเป็นความทรงจำระยะยาว เราเลยรู้สึกเหมือนรู้เยอะไปหมด แต่เอาเข้าจริงกลับจำอะไรไม่ค่อยได้ และสมองก็อ่อนล้าตลอดเวลา
โห จริงเลยครับ บางทีแค่ไถฟีดข่าวตอนเช้าแป๊บเดียวก็รู้สึกว่าสมองมันล้าแล้ว เหมือนยังไม่ได้เริ่มทำงานแต่พลังหมดไปแล้ว แล้วอสูรตัวที่สองนะครับ Digital Distraction
อันนี้คือสิ่งรบกวนสมาธิแบบดิจิตอลค่ะ ทุกการแจ้งเตือน ทุกเสียงติ้งจากโซเชียลมีเดีย มันคือการฝึกสมองของเราให้วอกแวกโดยไม่รู้ตัวเลย การสลับไปมาระหว่างงานที่ทำอยู่กับการเช็คมือถือ มันไม่ได้ฟรีนะคะ ทุกครั้งที่สมาธิหลุด สมองต้องใช้พลังงานมหาศาลเพื่อดึงสมาธิกลับมาที่เดิมทำแบบนี้ซ้ำๆทั้งวัน ไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกหมดแรงและสมาธิสั้นลงเรื่อยๆ
เรื่องนี้จริงสุดๆ เลยครับ บางทีผมแค่จะหยิบมือถือมาเช็คอีเมลงานแป๊บเดียว รู้ตัวอีกทีคือไถโซเชียลไปแล้ว สิบห้า นาทีโดยไม่รู้ตัวเลย มันเป็นไปได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วตัวที่สามล่ะครับ Digital Dementia หรือภาวะสมองเสื่อมดิจิทัล อันนี้ฟังดูน่ากลัวขึ้นไปอีก
มันคือการที่เรา outsource ค่ะ หรือจ้างเทคโนโลยีให้จำแทนเราทุกอย่าง ตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิท วันเกิดคนในครอบครัว ไปจนถึงเส้นทางกลับบ้านที่เราใช้ Google Maps นำทางทุกวัน ทั้งที่เมื่อก่อนเราจำได้หมด สมองส่วนที่เกี่ยวกับความจำ โดยเฉพาะความจำเพื่อใช้งานหรือ working memory มันก็เหมือนกล้ามเนื้อค่ะ พอเราไม่ใช้งานมันมันก็ฝ่อลงเรื่อยๆ
ประเด็น Digital Dementia นี่น่ากลัวนะครับ ผมเองก็จับได้ว่าจำเบอร์โทรศัพท์ใครแทบไม่ได้แล้วเหมือนกัน ทั้งที่สมัยก่อนจำได้เป็น สิบ สิบเบอร์ มันสะดวกจนเราลืมบริหารสมองส่วนนี้ไปเลยจริง ๆ ซึ่งมันก็เชื่อมกับอสูรตัวสุดท้ายพอดีเลยใช่ไหมครับ คือ Digital Deduction
ใช่ค่ะ ตัวสุดท้ายคือการอนุมานแบบดิจิทัล คือการที่เราพึ่งพาอินเทอร์เน็ตในการคิดวิเคราะห์ และหาคำตอบให้เราไปซะทุกเรื่อง เวลาเราอยากรู้อะไร เราไม่พยายามคิดหาเหตุผลหรือแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้ว แต่เราพิมพ์ถาม Google ทันที การทำแบบนี้บ่อยๆทำให้ทักษะการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking และทักษะการแก้ปัญหาของเรามันอ่อนแอลง เพราะเราไม่ได้ฝึกฝนมาเลย
กลายเป็นว่าเราเก่งเรื่องการหาข้อมูล แต่เราอ่อนแอเรื่องการคิดไปโดยไม่รู้ตัว
ถูกต้องค่ะ แต่ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเทคโนโลยีเป็นสิ่งเลวร้ายนะคะ มันทำให้คิดนะคะว่าเทคโนโลยีมันก็เหมือนไฟ มีประโยชน์มหาศาลถ้าเรารู้จักใช้ แต่ก็เผาบ้านเราได้เหมือนกันถ้าควบคุมไม่อยู่
ครับ
สิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกคือเราต้องดึงสติกลับมาเป็นนายของเทคโนโลยีให้ได้ ไม่ใช่ปล่อยให้มันมาเป็นนายเรา
พอพูดถึงเรื่อง mindset ที่เป็นด่านแรก ผมว่ามันก็เชื่อมกับเรื่องความเชื่อผิดๆที่เรามีเกี่ยวกับการเรียนรู้เลยนะครับ ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าคำโกหกแห่งการเรียนรู้ lies of learning ใช่ไหมครับ ที่มันคอยฉุดรั้งเราไว้เหมือนโซ่ที่ล่ามช้างนั่นแหละ อยากให้ลองยกตัวอย่างที่ชัดๆ สักข้อสองข้อได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ คำโกหกที่ทรงพลังที่สุดข้อหนึ่งเลยคือ ความฉลาดเป็นสิ่งตายตัว
อืม
คือเราเชื่อว่าเราเกิดมาฉลาดเท่านี้ ก็จะฉลาดเท่านี้ไปตลอดชีวิต ใครเก่งเลขก็เก่งไป ใครไม่เก่งก็คือไม่เก่ง ซึ่งจริง ๆ แล้ววิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะเรื่อง neuroplasticity หรือความยืดหยุ่นของสมอง ได้พิสูจน์แล้วว่าความคิดนี้ไม่จริงเลยค่ะ
Neuroplasticity มันคืออะไรหรอครับ
มันคือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง และสร้างการเชื่อมต่อของเซลล์ประสาทขึ้นมาใหม่ได้ตลอดชีวิตค่ะ
ตลอดชีวิตเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทุกครั้งที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือมีประสบการณ์ใหม่ๆ สมองเราจะสร้างเส้นทางใหม่ๆ ขึ้นมาจริง ๆ มีงานวิจัยที่คลาสสิกมาก เขาไปสแกนสมองของคนขับแท็กซี่ในลอนดอน ซึ่งต้องจดจำแผนที่เมืองที่ซับซ้อนมากๆ พบว่าสมองส่วนฮิปโปแคมปัสที่เกี่ยวกับความจำและการนำทางของพวกเขา มีขนาดใหญ่และหนาแน่นกว่าคนทั่วไปอย่างมีนัยสำคัญ นี่คือหลักฐานชั้นดีเลยว่า สมองเราเปลี่ยนแปลงได้จากการใช้งาน ไม่ได้ถูกกำหนดมาตายตัว
นี่มันคือคำตอบของเรื่องคุณ Jim Kwik เลยนี่ครับ จากเด็กสมองแตกกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองได้ ก็เพราะสมองมันเปลี่ยนแปลงได้นี่เอง แล้วอีกคำโกหกที่น่าสนใจล่ะครับ
อีกอันที่คลาสสิกมากๆคือ ความผิดพลาดคือความล้มเหลว mistakes are failures เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าอย่าทำผิด ซึ่งมันทำให้เรากลัวที่จะลองทำอะไรใหม่ๆ เพราะกลัวจะพลาด แต่แนวคิดในหนังสือชวนให้มองใหม่ค่ะว่า ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่มันคือหลักฐานว่าเรากำลังพยายาม
อ๋อ
และทุกความผิดพลาดคือข้อมูลที่บอกเราว่าวิธีนี้ยังไม่ work ลองหาวิธีใหม่ดู การมองแบบนี้จะเปลี่ยนความกลัวให้กลายเป็นความอยากรู้อยากเห็นได้เลย
แล้วคำโกหกที่ว่า ความรู้คือพลัง knowledge is power ล่ะครับ อันนี้เราได้ยินกันบ่อยมากเลยนะ
อันนี้เป็นคำโกหกเพราะมันเป็นแค่ครึ่งเดียวของความจริงค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ สมการที่สมบูรณ์กว่าคือ ความรู้คูณการลงมือทำเท่ากับพลัง ความรู้ที่เก็บไว้ในหัวเฉยๆ โดยที่ไม่ได้เอาไปใช้ ไม่ได้เอาไปสร้างประโยชน์อะไรเลย มันก็ไม่มีพลังอะไรค่ะ ไม่ต่างจากหนังสือที่วางสวยๆ อยู่บนชั้น แต่ไม่เคยถูกเปิดอ่านเลย
เหมือนมีเครื่องมือสุดยอดอยู่ในกล่องแต่ไม่เคยหยิบออกมาใช้เลย เห็นภาพเลยครับ โอเคครับ พอเราทลายกำแพงในใจหรือ mindset ของเราได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องวิธีการหรือ the how บ้าง เราจะจำเก่งขึ้น เรียนรู้เร็วขึ้นได้ยังไงบ้างครับ เห็นมีเทคนิคย่อๆ ที่น่าสนใจอยู่หลายตัวเลย
ใช่ค่ะ เขาพยายามย่อยให้มันจำง่ายและเอาไปใช้ได้จริง เริ่มจากเรื่องความจำก่อนเลย เขาให้เทคนิคชื่อ เอ็ม โอ เอ็ม ค่ะ
อืม คุณแม่เลยแหละครับ
ใช่ค่ะ จำง่ายดี M ตัวแรกมาจาก motivation แรงจูงใจค่ะ ลองสังเกตดู เราจะจำชื่อหนังที่เราชอบได้แม่นกว่าเนื้อหาในตำราเรียนที่น่าเบื่อ เพราะเรามีแรงจูงใจที่จะจำมันมากกว่า ดังนั้นก่อนจะจำอะไร ให้ถามตัวเองก่อนว่า ฉันจะจำสิ่งนี้ไปทำไม หรือมันสำคัญกับฉันยังไง การหาเหตุผลให้ตัวเองเจอ จะทำให้สมองเปิดรับและจดจำได้ดีขึ้นเองค่ะ
อ๋อ คือต้องหา why ของการจำให้เจอก่อนนั่นเอง แล้ว O ล่ะครับ
O คือ observation การสังเกตค่ะ หลายครั้งที่เราบอกว่า ขี้ลืม จริง ๆ แล้วปัญหาไม่ได้อยู่ที่ความจำ แต่อยู่ที่การใส่ใจตั้งแต่แรกต่างหาก
อืม
ถ้ามีคนแนะนำตัวให้เรารู้จัก แต่ตอนนั้นเรามัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่ เราไม่ได้สังเกตหรือรับข้อมูลชื่อเขาเข้ามาตั้งแต่แรก มันก็เลยไม่มีอะไรให้จำ ความจำที่ดีเริ่มต้นที่การสังเกตที่ดีค่ะ
เจ็บเลยครับข้อนี้ คือปัญหาไม่ใช่จำไม่ได้ แต่เป็นใส่ใจไม่พอตั้งแต่แรกจริง ๆ ด้วย แล้ว M ตัวสุดท้ายล่ะครับ
ก็ต้องมีเครื่องมือหรือเทคนิคช่วยจำที่มีประสิทธิภาพด้วย เช่น การใช้จินตนาการสร้างภาพในหัว การสร้างเรื่องราวเพื่อเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ ที่ต้องการจำ หรือเทคนิค Memory Palace ที่แชมป์ความจำระดับโลกใช้กัน การเปลี่ยนข้อมูลดิบๆ ที่น่าเบื่อให้กลายเป็นภาพ หรือเรื่องราวที่แปลกประหลาดน่าตื่นเต้น จะช่วยให้สมองจดจำได้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ M O M นี่เอาไปใช้ได้ทันทีเลย แล้วด้านการเรียนรู้ล่ะครับ เห็นมีอีกตัวย่อหนึ่งคือ fast
ใช่ค่ะ F A S T for learning F แรกคือ forget ลืมค่ะ
ลืม
ใช่ค่ะ แต่เป็นการลืมในสองความหมาย ความหมายแรกคือ ให้ลืมสิ่งที่คุณคิดว่าคุณรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ อยู่แล้ว เพื่อเปิดสมองให้ว่างพร้อมรับข้อมูลใหม่ๆ เหมือนการเทน้ำชาเก่าออกจากถ้วยก่อนจะรินชาใหม่ลงไป อีกความหมายคือให้ลืมสิ่งรบกวนอื่น ๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปจากหัวก่อนจะเริ่มเรียนค่ะ
น่าสนใจมากครับ ปกติเราคิดว่าการเรียนคือการจำ แต่ที่นี่บอกให้เริ่มจากการลืมก่อน แล้ว A ล่ะครับ
A คือ active ลงมือทำค่ะ การเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่การนั่งฟัง หรือนั่งดูเฉยๆนะคะ แต่ต้องเป็นการเรียนรู้เชิงรุก หรือ active learning เราต้องมีส่วนร่วมกับข้อมูลนั้นๆ เช่น ตั้งคำถาม จดโน้ตด้วยภาษาของตัวเอง ถกเถียงกับเพื่อน หรือสรุปสิ่งที่เรียนรู้ การลงมือทำอะไรบางอย่างกับข้อมูล จะทำให้มันฝังอยู่ในความทรงจำเราได้ดีกว่ามาก
S คือ stage หรือสภาวะใช่ไหมครับ อันนี้หมายถึงอะไรครับ
ค่ะ S คือ stage สภาวะทั้งทางร่างกายและอารมณ์ค่ะ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์สมองชัดเจนว่า ข้อมูลที่ผูกติดกับอารมณ์จะถูกจดจำได้ดีกว่าเสมอ ดังนั้นสภาวะของเราตอนเรียนสำคัญมาก ถ้าเรานั่งเรียนแบบห่อเหี่ยวเบื่อหน่าย สมองก็จะปิด แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนท่าทางให้กระฉับกระเฉง สร้างความรู้สึกตื่นเต้น สงสัยใคร่รู้ก่อนเริ่มเรียน มันจะเหมือนการเปิดสวิตช์ให้สมองพร้อมเรียนรู้ได้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
และตัวสุดท้าย T คือ teach หรือการสอน อันนี้ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุด
ถูกต้องค่ะ teach คือ teach สอน วิธีเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนโดยมีเป้าหมายว่าจะเอาไปสอนหรืออธิบายให้คนอื่นฟังต่อ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดแบบนั้น เราจะพยายามทำความเข้าใจแก่นของมันให้ลึกซึ้งที่สุด เพื่อที่จะกลั่นกรองและเรียบเรียงออกมาให้คนอื่นเข้าใจได้ มันบังคับให้เรากลั่นกรองความคิดจริง ๆ ค่ะ เพราะถ้าเรายังอธิบายให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้ แสดงว่าเราเองก็ยังไม่เข้าใจมันดีพอ
ครบเลยทั้ง M O M และ FAST แต่ยังมีอีกเรื่องที่ผมว่าคนยุคนี้ต้องการมากที่สุดเลย คือการจดจ่อหรือโฟกัส ในแหล่งข้อมูลแนะนำเทคนิคที่ดังมาก ๆ อย่าง Pomodoro ไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Pomodoro Technique เป็นเครื่องมือที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมาก หลักการก็คือตั้งเวลาทำงาน ยี่สิบห้า นาที แล้วพัก ห้า นาที พอทำครบ สี่ รอบก็พักยาวขึ้นหน่อย สิ่งที่น่าทึ่งของเทคนิคนี้คือ มันไม่ได้สู้กับสมองแต่ทำงานไปกับธรรมชาติของสมองเราเลยค่ะ
อ๋อ
สมองเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้จดจ่อแบบมาราธอน มันถูกสร้างมาให้สลับระหว่างการโฟกัสกับการสแกนหาสิ่งรอบตัว การพักบ่อยๆ ก็คือการยอมรับความจริงข้อนี้ แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์
แล้วมันช่วยให้เราจดจ่อได้ดีขึ้นยังไงครับ การพักบ่อยๆ เนี่ย
มันใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่เรียกว่า primacy and recency effect ค่ะ คือโดยธรรมชาติแล้ว คนเรามักจะจำสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงต้นกับช่วงท้ายของกิจกรรมได้ดีที่สุด
ครับ
การทำงานยาวๆ สองถึงสาม ชั่วโมงรวด เราก็จะมีแค่ หนึ่ง ช่วงต้นกับ หนึ่ง ช่วงท้าย แต่การซอยเวลายาวๆนั้นออกเป็นช่วง ยี่สิบห้า นาทีหลาย ๆ ช่วง เท่ากับว่าเรากำลังสร้างช่วงต้นและช่วงท้ายให้เกิดขึ้นบ่อยขึ้นมาก ๆ ทำให้เราจดจ่อและจดจำสิ่งที่ทำในแต่ละช่วงได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ แถมยังช่วยเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้ด้วย เพราะการบอกตัวเองว่าขอทำแค่ ยี่สิบห้า นาทีพอ มันฟังดูง่ายกว่าการคิดว่าจะต้องนั่งทำสามชั่วโมงรวดเยอะเลย
เรามันมีศักยภาพที่น่าทึ่งซ่อนอยู่จริง ๆ นะครับ แต่เรามักจะถูกฉุดรั้งไว้ด้วยความเชื่อผิด ๆ ที่เราเรียนรู้มาโดยไม่รู้ตัว บวกกับโดนอสูรร้ายดิจิตอลโจมตีทุกวัน จนพลังสมองถดถอย กุญแจสำคัญก็คือการกลับมาตรวจสอบตัวเองตามโมเดล สาม อย่างคือ mindset motivation และ methods แล้วก็ค่อยๆ ลงมือปรับปรุงไปทีละอย่าง
ใช่เลยค่ะ ก่อนจะจบกันอยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ ในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงทฤษฎีอัจฉริยภาพ แปด ด้านของโฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าความฉลาดของมนุษย์มันไม่ได้มีแค่เรื่องตรรกะตัวเลขหรือภาษาเท่านั้น แต่มันยังมีอีกหลายมิติมาก เช่น ด้านดนตรี ด้านมิติสัมพันธ์ ด้านการเข้าใจผู้อื่น หรือแม้กระทั่งด้านการเข้าใจตนเอง คำถามที่น่าสนใจให้ลองนำกลับไปคิดต่อก็คือ
อะไรเหรอครับ
ที่ผ่านมาเราอาจจะนิยามคำว่าอัจฉริยะในกรอบที่แคบเกินไปหรือเปล่าคะ เราอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่ง เพราะเราพยายามวัดตัวเองด้วยไม้บรรทัดด้านภาษาหรือคณิตศาสตร์มาตลอด แต่เมื่อเราพิจารณาถึงอัจฉริยภาพในรูปแบบที่หลากหลายแล้วนี้ อัจฉริยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเราจริง ๆ มันซ่อนอยู่ในด้านไหนกันแน่
น่าสนใจมากครับ พอฟังแบบนี้แล้วผมเริ่มคิดเลยว่า บางทีเราอาจจะพยายามไปแข่งในสนามที่ไม่ใช่ของเรา ทั้งที่จริง ๆ เราอาจจะมีพรสวรรค์ด้านอื่นซ่อนอยู่ก็ได้ ที่เราไม่เคยเห็นหรือไม่เคยให้ค่ามันเลย
ใช่เลยค่ะ และการค้นพบมันก็คือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดอย่างแท้จริง ว่าเราจะเริ่มฝึกฝนและพัฒนาอัจฉริยภาพในแบบฉบับของเราตั้งแต่วันนี้ได้อย่างไร